จริงๆแล้วชอบระเบียงข้างหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยที่เป็นกระจกโค้งเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันมีความสวยงาม แล้วก็เป็นที่จดจำนะฮะแล้วก็ประกอบไปด้วยเสาลอยคู่ที่ขึ้นไปริมระเบียงอย่างเงี้ยนะฮะเป็นไอออนิกแบบเนี้ยผมว่ามันมีความคลาสสิกนะฮะทุกอย่างมันดูมีศิลปะไปหมดในทุกๆ จุดของสถานี Hualamphong เลยนะครับ ชอบแสงตอนเช้านะฮะตอนที่พระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นมาทางด้านนี้นะแล้วก็มันก็จะเป็นลำแสงส่องเข้ามาตรงกลางผมรู้สึกว่าการมาอยู่ใน Hualamphong เนี่ยเหมือนเราไม่ได้อยู่เมืองไทย เหมือนเราอยู่อิตาลีเหมือนเราอยู่ที่ไหนที่ มีการผสมผสานศิลปะร่วมสมัยเอาไว้ได้อย่างงดงามที่สุด